พื้นฐานสำคัญที่สุดคือ gain นะครับ หาจุดหอนให้ได้ เท่านี้ท่านก็จะไม่เจอปัญหาไมค์หอน และก็ท่านก็จะไม่เสียหน้า เจ้าของงานก็จะยิ้ม พิธีกรก็จะยิ้ม โอ้ เครื่องเสียงเขาดีแท้นะครับ เครื่องเสียงพื้นฐานสำคัญ
สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับมาพบกันในบรรยากาศวันอาทิตย์สบายๆนะครับวันนี้ก็มากับคำถามยอดนิยมนะครับหลายๆคนก็อยากจะให้เรานำเสนอนะครับเรื่องคลิปเกี่ยวกับการป้องกันไมค์หอนขั้นพื้นฐานนะครับผมขอเน้นว่าขั้นพื้นฐานนะครับเพราะว่าคลิปของผมนี่จะเน้นกับเครื่องเสียง บ้านๆของเรานะครับ ซึ่งเราเป็นคนชาวบ้านนะครับเราจะไม่เน้นเครื่องเสียงประเภทไฮเอ็นราคาสูงที่รับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับเพราะว่าพวกนั้นเขามีเป็นรูปแบบของบริษัทเขามีอุปกรณ์ที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเขาป้องกันทุกอย่างอยู่แล้ว และบุคลากรเขาก็ใช้เป็นพนักงาน ซึ่งต้องนั่งเฝ้าตลอดอยู่แล้ว ส่วนของเราเนี่ยเป็นเครื่องเสียงชาวบ้านนะครับ เป็นเครื่องเสียงเจ้าของปรับเองหรือไม่ก็ มีลูกมือเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าจ้างก็ไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าอุปกรณ์กันเลยนะครับวันนี้ผมได้นำมิกเซอร์มาให้สาธิตให้ดูตัวหนึ่งเป็นตัวที่มีอุปกรณ์ครบนะครับมีทั้ง gain มีทั้ง processor มีทั้งเอฟเฟกต์นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว power mix ที่รวมเอฟเฟกต์อยู่ในตัวแล้วก็ไม่มีคอมโพเซอร์
เรามาต่อกันเลยนะครับมิกเซอร์ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ที่ไม่มีการตัดไม่มีการตัด feedback นะครับก็จะมีแต่เอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์แล้วก็มี volume แล้วก็มีตัวสไลด์ อันนี้คือมิกเซอร์รุ่นรุ่นถูกๆส่วนมิกเซอร์ตัวที่สองที่นำมาสาธิตวันนี้ก็คือ Yamaha เอ็ม ซี สิบหก เอ็กซ์ ยู ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้พื้นฐานเขาก็เป็นมิกเซอร์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับอ่าราคาที่ผมซื้อมา หมื่นหกพัน เอ้ยประมาณเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ตัวนี้เลียนแบบเยอะเยอะมากนะครับ ห้าหกพัน ก็ซื้อได้นะครับกำลังดีตัวหนึ่งจะโอเคที่สุดแต่ถ้าเราซื้อของปลอมมามันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ความสามารถมันก็จะสู้ของแท้ไม่ได้ความแตกต่างระหว่างสองตัวตัวนี้นะครับมีอุปกรณ์ครบครบตรงไหนบ้างในการในการป้องกันไมค์หอนนะครับเราจะมาดูนะครับมาดูนะครับเส้นทางของไมค์นะครับผม input ตรงนี้นะครับนี่คือไมค์ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับมา input ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ในการป้องกันของเขานะครับหนึ่งนะครับอันนี้คือ gain gain สัญญาณเข้าคือสัญญาณมาจากไมค์เนี่ยตัวนี้มันจะมี gain ป้องกันอันดับแรกก็คือเร่งเสียงลดเสียงอย่างนี้เห็นไหมครับอันนี้คือ gain gain สัญญาณเข้านะครับปล่อยสัญญาณเข้าสัญญาณออกนะครับตัวที่สำคัญที่มิกเซอร์ตัวนี้มีก็คือคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ตรงนี้ตั้งแต่ศูนย์เดซิเบลถึงสิบเดซิเบล คอมเพรสเซอร์มีหน้าที่ยังไงครับ มันเป็นตัวจัดการนะครับ ตัวจัดการตัวประเมินผล ประมวลผลผลจัดการในเรื่องของการตัดเสียง feedback ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้ตั้งแต่ศูนย์เดซิเบลขึ้นไปถึงมาตรฐานที่เขานิยมตั้งกัน ห้าหก เดซิเบลเนี่ยครับ ประมาณนี้ ประมาณบ่ายโมงนะครับ สูงสุด คือถ้าเกินนี้เสียงแหลมปี๊ดไปมันจะทำให้ไมค์หอนและตัด คือเราอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่สามนาฬิกาประมาณนี้นะครับ คือมันจะลดลดลดแรงที่มันกระทุ้งออกไปนะครับ หนึ่ง หนึ่ง gain สอง คอมเพรสเซอร์ สาม ตัวควบคุมเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เสียง ตัวนี้สำคัญมากนะครับสำหรับการป้องกันไมค์หอน อ่าสำคัญมากคือเอฟเฟกต์นะครับ เราจะใช้เอฟเฟกต์ตอนไหน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังให้ทีอีกที ตัวนี้คือ อ่า volume ขาออกนะครับ volume ขาออก ควบคุมทั้งเอฟเฟกต์ป้องกันไมค์หอนเบื้องต้นนะครับ ต้องดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำไมไม่ไมค์ไม่หอน นะครับ เพราะเรายังไม่ได้เร่งเต็มที่นะครับ ถ้าเราเร่งเต็มที่ มันอาจจะหอน ลองดูนะครับว่าจะหอนที่จุดไหนนะครับ ผมลองจะลองเร่ง gain ดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าเราเร่ง gain มาสุดไมค์มันจะหอนนะครับ ฉะนั้น gain gain ตัวนี้ volume ตัวนี้นะครับ volume ตัวนี้คือสัญญาณเข้า เราจะตั้งไว้ไม่เกินนี่นะครับ บวกยี่สิบ ลบยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เดซิเบลนะครับ เป็นความดังของเสียงนะครับ เราจะตั้งไว้ที่ศูนย์เลยนะครับ มาตรฐาน gain มัน เราจะตั้งไว้ที่ศูนย์เลยนะครับ พวก อี คิว ต่างๆ เสียงเบสกลางแหลม อี คิว พวกนี้เรา set zero ไว้เลยนะครับสำหรับไมค์นะครับ set zero ไว้เลย ไม่ต้องไปแต่งเสียงไมค์มากมายนะครับ เวลาร้องเพลงเราต้องแต่งเอฟเฟกต์เอานะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ตอนนี้เราปิดไว้ก่อนนะครับ มันสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ทีนี้ตัวนี้คอมเพรสเซอร์นะครับ feedback เนี่ยเราตั้งไว้ที่ประมาณ เก้านาฬิกาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีคนเสียงตะโกนดังๆ หรือกระแทกดังๆ เราค่อยเปิดขึ้นนะครับ อันดับต่อไปตัวสำคัญตัวต่อไปนะครับ มาดูทางนี้ นี่คือ repeat repeat นะครับ repeat มีหน้าที่อะไรนะครับ มีหน้าที่ดึงเสียงไมค์กับเสียงกับปากกับปากคนพูด บางคนเนี่ยเขาจะหล่อหล่อนะครับหล่อเวลาไปพูดนี่โอ้โหไมค์อยู่ห่างปากคืบหนึ่งคือตัวเองหล่อเราจะสังเกตเห็นพวกนักร้องนักร้องเนี่ยเขาจะไมค์ติดปากเลยนะครับ นักร้องเนี่ยห่างห่างปากแค่เซนเดียว ห่างปากแค่หัวแม่มือนะครับ นักร้องนะครับ คือเขาจะให้ไมค์รับเสียงเขาได้เต็มที่ ความสำคัญของ repeat ตัวนี้ก็คือความตั้งความเร็วของเสียงนะครับ ให้เสียงวิ่งเข้ามาหาไมค์ได้เร็วนะครับ เราจะเร่ง repeat ให้ เวลาไมค์ห่างห่างปากเลยเราก็เร่ง repeat ขึ้นไปนะครับ มันเป็นตัว ที่จะเพิ่ม ความเร็วของเสียงให้ไปถึงไมค์นะครับ คือไมค์ดูดนั่นเองภาษาบ้านเราคือทำให้ไมค์ดูดนะครับ บางคนพูดไกลๆเนี่ยตัวนี้นะครับ sound engineer จะต้องคุมนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ย บางคนไมค์อยู่ไกลมาก มัน จะเอาหล่อไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ เราไม่ได้ใช้ไมค์ติดหน้าอกไมค์ติดหูให้เขา เราใช้ ไมค์ลอยหรือก็เป็นไมค์สายให้เขาเนี่ยเราจะต้องคอยปรับตัว repeat ให้นะครับนี่คือตัวที่สี่ทวนอีกครั้งหนึ่งสองสามอ่ะสี่ตัวนี้ห้าตัวนี้ตัวที่ห้านะครับนั่นคือปรับ repeat เราเริ่มต้นไว้ที่เราตั้งไว้ที่ตรงนี้นะครับตรงกลางนี้นะครับเราจะ set zero ไว้ตรงนี้นะครับ repeat หรือบางเครื่องก็จะมีอ่า delay delay ก็ช่วยดึงอีกตัวหนึ่งนะครับก็เวลามันห่างๆมากๆนะครับนี่เราจะใช้ตัวนี้นะครับพวกอื่นปิดไว้ให้หมดยกเว้นออกสีออกสีก็มีหน้าที่อยู่ในแถวเดียวกับเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้นะครับคือ repeat นะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ทีนี้เราจะมาทดสอบอวิธีที่ไม่ให้ไมค์หอนนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเครื่องเสียงเราไม่มีปัจจัยด้านอุปกรณ์ที่ราคาแพงที่มีอุปกรณ์ที่เอฟเฟกต์ป้องกัน feedback ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นงานพิธีสงฆ์นะครับไม่มีความจำเป็นต้องใช้เอฟเฟกต์นะครับไม่มีความจำเป็นต้องใช้เอฟเฟกต์นะครับอย่างเช่นงานกราบพระเนี่ยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนี่ยไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ เพราะว่าผู้ที่ไปร่วมพิธีสงฆ์เนี่ยต้องการฟังเสียงใสชัดนะครับผมล่าสุดผมไปงานมาเนี่ยเปิดเอฟเฟกต์ตลอดเลยพอเปิดเอฟเฟกต์ในงานสงฆ์เนี่ยอย่าลืมว่าลำโพงเนี่ยมันกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับศาลาใหญ่ๆบาง บางที่ติดลำโพงรอบชอบติดลำโพงทั้งในห้องทั้งนอกห้องมันสุ่มเสี่ยงนะครับหากท่านเปิดเอฟเฟกต์ปุ๊บเสียงมันฟุ้งมันจะดูดเสี่ยงต่อการเกิดไมค์หอนนะครับอลองดูนะครับสมมติว่าเราเปิดเอฟเฟกต์อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยเวลาพูดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา มันไม่มีความจำเป็นต้องใช้เอฟเฟกต์นะครับตัดเอฟเฟกต์ออกอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอย่างนี้เป็นเสียงที่แจ๋วที่สุดนะครับเพราะว่า ผมเคยที่ไปงานก็คือเปิดเอฟเฟกต์นี้มัคคทายกพูดเนี่ยโอ้โหหันหน้าไปหาผู้มาร่วมงานเสียงวีดหันหน้ามาหาพระไม่หันไปเสียงวีด มันเกิดความรำคาญนะครับมันเกิดความรำคาญท่านต้องตัดทิ้งไปเลย งานที่ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์คืองานพิธีสงฆ์นะครับและงานพิธีการต่างๆในการเปิดงานงานอีเวนต์พวกที่เชิญ ผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดงานนะครับท่านไม่จำเป็นต้องไปเปิดเอฟเฟกต์ไม่ต้องไปโชว์เสียงนะครับไม่ต้องไปโชว์เสียงนะครับถ้าจะเปิดก็ เปิดแค่ นิดเดียวนะครับเปิดแค่นิดเดียวให้เสียงมันไม่แห้งเพราะว่าคนที่รับฟังคนที่รับฟังคือแขกเนี่ยมีความจำเป็นต้องฟังตั้งแต่หน้าเวทีไปยันหลังเวทีนะครับความใสของเสียงพูดเนี่ยตัดเอฟเฟกต์ได้เงียบเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับก็คือให้ออกแต่เสียงเสียงในอำเภอเสียงผู้ว่าให้ออกแต่เสียงพระนะครับไม่ไม่น่าแตกนะครับแค่หอนครั้งเดียวนะครับผมเจอมาแล้วนะครับโดนด่ามาแล้วนะครับแค่ ในอำเภอขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมนะครับมันสำคัญมากนะครับเมียไม่หมาเนี่ยมันสำคัญมากวีดเดียวเนี่ยนายอำเภอมองหน้าเราเลยนะครับไม่นายอำเภออย่างเดียวนะไอ้คนที่จ้างเราไปเนี่ยเหล่เราเลยแบบกูไม่อยากจ่ายตังค์เลยนะครับ นี่แหละคือคือความเสียหายของของของ ของวีดนะครับของไมค์หอน เราถึงมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเมื่องานนี้มันเข้าสู่กิจกรรมการบันเทิงเราถึงให้เอฟเฟกต์กับเขานะครับเราถึงให้เอฟเฟกต์กับเขานะอันนี้คือความสำคัญของการเปิดเอฟเฟกต์งานบันเทิงนะครับเมื่อเราเปิดเอฟเฟกต์เสียงมันฟุ้งออกไปนะครับ มันจะควบคุมด้วยที่ไหน นะครับ มันจะควบคุมด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้คอมเพรสเซอร์นะครับ เมื่อ เราจะต้องคอย ดูคอมเพรสเซอร์ถ้าเกิดมันมันทำท่าเหมือนจะหอนมันเหิมขึ้นมาแล้ว ลดลดลงมาเลยครับให้เหลือที่สี่นะครับให้เหลือที่สี่เดซิเบลหรือหกเดซิเบลกำลังดีนะครับมาตรฐานมันอยู่ที่ สี่หรือหกนะครับจำไว้นะครับ อย่าให้มันเกินเที่ยงนะครับ อ่าหรือถ้าประมาณนี้ ถ้าคนจะตะโกนนะครับมันจะตัดมันจะตัดอัตโนมัตินะครับตัวนี้ แต่สำหรับมิกเซอร์ที่ไม่มีท่านไม่ต้องกังวลท่านลดเอฟเฟกต์ลงเลย สีเหลืองลดเอฟเฟกต์ลงเลย นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับคนที่ให้บริการเครื่องเสียงความสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งท่านจะต้องรู้สิ่งแวดล้อมของงานนะครับก็คือ เอฟเฟกต์มัน ที่เราใช้ทั่วไปมันจะประกอบด้วยแค่สองอย่างนะครับคือ reverb กับ delay นะครับ reverb ก็คือเสียงที่มัน กังวานนะครับ delay ก็คือเสียงมันสะท้อนสะท้อนกำแพงสะท้อนโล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 อย่างเงี้ยนะครับ reverb เนี่ยคือเสียงกังวานอย่างนี้เสียงในห้องน้ำนะครับ นะครับก็มาปรับตัวนี้ดึงช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้ อันนี้ก็คือ สูตรการป้องกันไมค์หอนขั้นต้นนะครับ เรามาต่อกันที่มิกเซอร์ตัวที่มี option น้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาจะมี อี คิว เพิ่มขึ้นมาให้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมี อี คิว เพิ่มให้เจ็ด channel นะครับผมอันนี้เป็นขาเข้านะครับจากสัญญาณไมค์นะครับขาเข้าขาออก แล้วก็มีเบียดกลางแหลมแล้วก็มีเอฟเฟกต์แล้วก็มีสไลด์สไลด์เขาเป็น power mix นะครับเขาจะควบคุมที่สไลด์ได้อันนี้เราปล่อยสัญญาณออกที่ช่อง L นะครับช่อง L เราก็เปิดช่อง L อันเดียวนะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวตั้งเอฟเฟกต์เขานะครับลักษณะอ่าตอนนี้เราจะ test ดูว่าไมค์มันจะหอนที่จุดไหน อ่าประมาณ ประมาณหกเอ่อประมาณหนึ่งนะครับลบหนึ่งเดซิเบลบวกหนึ่งเดซิเบล ประมาณนี้นะครับไมค์หอนฉะนั้นเมื่อเรา test test ไมค์หอนแล้วให้เราจำจุดมันหอนไว้นะครับเราจะเปิด สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเมื่อได้จุดไมค์หอนแล้วเราจะเปิดเปิด gain ขาเข้าเกินเกินจุดที่ไมค์หอนนะก็คือบ่ายโมงนะครับฉะนั้นตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่ห้าโมงเช้านะครับสิบเอ็ดนาฬิกาก่อนนะครับผมพูดภาษานาฬิกานะครับมันจะง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือคือการป้องกันไมค์หอนขั้นต้นนะครับสำหรับสำหรับเครื่องเสียงที่มิกเซอร์ที่ไม่มีตัวช่วยคอมเพรสเซอร์นะครับไม่มีคอมเพรสเซอร์ตัวช่วยนะครับตอนนี้เราเซตทุกอย่างเป็น zero ไว้ก่อนนะครับที่ศูนย์ไว้ก่อน master นะครับจำไว้ master ตั้งไว้ที่ศูนย์เลยนะครับถ้าท่านไปเพิ่มลด master นะครับเพิ่มลดเสียงมันจะมีปัญหากับการเปิดไมค์เปิดสัญญาณเพลงให้เรามาควบคุมที่ input ทั้งหมด ทั้งแปดช่องนี้ให้มาควบคุมตัวนี้นะครับ master ตั้งไว้ที่ศูนย์เลย นะครับส่วน ส่วนขาออกตัวอื่นเราค่อยเพิ่มลดเอานะครับเพิ่มสุดเลยก็ไม่ผิดนะครับ สามารถทำให้ถึงห้าเดซิเบลเลยก็ได้นะครับตัวที่สองนะครับตัวแรกควบคุมด้วย Input นะครับจุดไมค์หอนอยู่ที่บ่ายโมงบ่ายสองโมงนะครับอย่าให้มันเกินจุดไมค์หอนนะครับ เราทดสอบทดสอบการหอนของไมค์เนี่ยให้ทดสอบประมาณประมาณสองเมตรนะครับหรือหนึ่งเมตรในจุดที่ว่าจุดที่ว่าคนที่จะเอาไมค์หันเข้าไปหา ดอกลำโพงเสร็จแล้วให้เจ้าดอกลำโพงนี่จะดูดไมค์ได้นะครับคือความไวของไมค์กับลำโพงนะครับเราก็ทดสอบให้มันหอนก่อนครั้งแรกเลยที่เราไปตั้งเครื่องเสียงนะครับทำให้ไมค์หอนก่อนครั้งแรกเลยทำให้ไมค์หอนก่อนแล้วเราจะรู้จุดหอนของไมค์นะครับอันนี้คือการป้องกันขั้นต้นเลยนะครับเป็นเทคนิคของผมเลยคือทำให้มันหอนหาจุดมันหอนก่อนมันหอนที่ไหนเมื่อมันหอนตรงไหนแล้วเราก็จะตั้งถูกทีนี้เราจะมา test เอฟเฟกต์กันนะครับ เราลองเปิดเอฟเฟกต์ดูอ่ามาแล้วมาแล้ว เมื่อเราเปิดเอฟเฟกต์เราก็จะหาจุดหอนเหมือนกันนะครับว่าจุดหอนมันอยู่ตรงไหน มันน่าจะอยู่อ่าที่เดียวกันนะครับฉะนั้นเราก็บังคับไว้ที่นี่นะครับ เราหาจุดหอนได้แล้วเราอย่าให้มันไปเกินจุดหอนนะครับจุดหอนมันอยู่ที่บ่ายสองนะครับ อันนี้คือ เอฟเฟกต์ นะครับในลักษณะงานเหมือนกันนะครับเราต้องดูงานก่อนว่าเป็นงานอะไรงานพิธีหรืองานบันเทิง ถ้างานบันเทิงเราใช้เอฟเฟกต์นะครับอันนี้อันนี้คือไม่มีตัวช่วยนะครับตัวช่วยของมัน สำคัญคือ gain นะครับตัวช่วยของมันมีตัวเดียวคือ gain นะครับฉะนั้นเราต้องหาจุดหอนให้ได้นะครับจุดที่เราจะบังคับไม่เปิด gain ไปนะครับไม่เกิดเปิดเสียงไปนี่คือการป้องกันไมค์หอนขั้นพื้นฐานนะครับขั้นพื้นฐานสำคัญที่สุดคือ gain นะครับหาจุดหอนให้ได้เท่านี้ท่านก็จะไม่เจอปัญหาไมค์หอนและก็ท่านก็จะไม่เสียหน้า เจ้าของงานก็จะยิ้มพิธีกรก็จะยิ้มโอ้เครื่องเสียงเขาดีแท้นะครับเครื่องเสียงเขาดีแท้ปัจจัยต่อไปถึงเป็นปัจจัยในเรื่องของดอกลำโพงว่าท่านจะซื้อลำโพงยี่ห้อไหนที่มันดีที่มันอะไรมาตรฐานนะครับค่อยว่ากันทีหลังนะครับแต่ถ้ากรณีท่านเริ่มต้นใหม่เนี่ยบางคนไม่รู้หรอกไปถึงร้านจ่ายเงิน ห้าหมื่นแบกมาเลย <laughs> เขาขนมาส่งที่บ้านเลย แต่ก่อนผมออกงานลำโพงสองดอกมิกตัวเดียวนะครับไปรับงานคาราโอเกะพันห้าก็ พี เอส ดอกสิบห้าคู่เดียวนะครับสำหรับผมวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ